บุพเพสันนิวาส สอง เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่หลายคนติดตามกันเป็นจำนวนมาก ต่อจากภาคแรก สำหรับบุพเพสันนิวาส สอง โดยเข้าฉายทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา โดย จี ดี เอส แจ้งภาพยนตร์ บุพเพสันนิวาส สอง ได้ทำรายได้วันแรก สร้างตำนานรักข้ามภพบทใหม่ ที่ตราตรึงหัวใจคนไทยทั้งประเทศ เปิดตัววันแรกทำรายได้ทั่วประเทศ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเก้า ล้านบาท พร้อมให้คุณร่วมเป็นสักขีพยานกับปรากฏการณ์รักสุดครั้งยิ่งใหญ่ที่โรงภาพยนตร์ทุกโรงนะคะ ล่าสุดทางเพจ จี ดี เอส เปิดรายได้รวม สอง วันหลังเข้าฉาย ทำรายได้ทั่วประเทศ เก้าสิบจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ร่วมสัมผัสความรักสุดซาบซึ้ง ที่พร้อมส่งตรงถึงหัวใจคุณได้แล้วในวันนี้ โดยภาพยนตร์ดังกล่าวเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ไทยที่ทำเงินเปิดตัวสูงสุดในรอบปี นอกจากนี้ยังได้รับบทวิจารณ์ในแง่บวกของนักพากย์วิจารณ์ ซึ่งชื่นชมถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ผสมผสานประวัติศาสตร์กับความเนื้อจริง เหมือนฉบับละคร การแสดงและเคมีของนักแสดงนำ ทั้งภาพและการสร้างงานความบันเทิงที่ครบรส ดนตรีและเพลงประกอบ แต่ก็มีข้อสังเกตถึงการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกที่ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ความยาวโดยรวมของภาพยนตร์ที่เกินความจำเป็น รวมถึงความตลกที่ทำได้น้อยกว่าที่คาดคิดไว้ ซึ่งภาพยนตร์ดังกล่าวก็ได้พระเอกหนุ่มอย่างโป๊ปธนวัฒน์และสาวเบลล่ารานีมาประชันฝีมือกัน โดยเนื้อเรื่องบอกเรื่องราวของชาติภพต่อมาของพ่อหมื่นและแม่การะเกด ที่มีฉากหลังในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในฐานะขุนสมบัติบดี นายช่างประจำกรมพระคลังกับเกสรลูกสาวขุนนางใหญ่ในกรมพระตำรวจ ที่ได้มาพบกันด้วยการชักนำความฝัน และการปรากฏตัวของชายแปลกหน้าปริศนา ท่าทางผิดยุค อย่างเมทัศน์ ก่อนทั้งหมดจะต้องร่วมมือช่วยเหลือและกอบกู้ประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์ไม่ถือว่าเป็นภาคต่อของบุพเพสันนิวาสฉบับละครและพรหมลิขิต ที่มีเรื่องราวเส้นเวลาที่คาบเกี่ยวเชื่อมโยงกัน ระหว่างละครทั้งสองเรื่อง อย่างไรแฟนๆต้องรอไปติดตามชมในโรงภาพยนตร์นะคะ ว่าบุพเพสันนิวาส สอง จะสนุกแค่ไหน